When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way.
สำบายดีทุกคนจ้า สบายดีบ่เนาะ สบายดีเพื่อนๆเด้อจ้า มื้อนี้ทุกคน เปาสิพาทุกคนมาเฮ็ดอันนา ເຂົ້າປຸ້ນແຈ່ວຂີງ มีไผเคยกินบ่เนาะ เป็นอาหารทางฝั่งลาวเนาะ ทุกคนจ๋า ทางฝั่งลาวของเฮานั่นเองเนาะ ง่ายๆทุกคนจ๋า บ่มีหยังยาก เพียงแต่มีเส้นขนมจีนหรือว่าเส้นข้าวปุ้นเนาะทุกคนจ๋า เครื่องก็จะมีเครื่องน้ำจิ้มมัน น้ำจิ้มหรือน้ำแจ่ว มันก็จะมีขิงทุกคนจ๋า ໝາກເຜັດ ແລ້ວກໍກະທຽມ ເຄື່ອງປຸງກັບນ້ຳຕານທຸກຄົນจ๋า ນ້ຳປາແດກ ແລ້ວກໍຜົງນົວ โอเคนะทุกคนจ๋า ແລ້ວກໍຈະມີຜັກນີ້ຈ້າ ຜັກກໍຄື ຜັກເຮົາກໍຈະມີຜັກບົ້ງ ຜັກກະຫຼ່ຳ ກະຫຼ່ຳປີນັ້ນເອງເນາະ ກະຫຼ່ຳ ມີຫອມຈ້າ ຫອມປ້ອມ ແລ້ວກໍມີຕົ້ນຫອມເນາະທຸກຄົນจ๋า ໄປເບິ່ງກັນເລີຍນະວ່າວິທີເຮົາຊິເຮັດແຈ່ວຂີງນັ້ນ ເຮົາຊິເຮັດແບບໃດເນາະທຸກຄົນจ๋า ງ່າຍນິດດຽວ ໃຜກໍເຮັດກິນໄດ້ ໂອເຄເນາະ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍຈ້າ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍຈະມາເຮັດແຈ່ວກັນເລີຍ ກໍຈະເອົາຂີງ ພິກ ກະທຽມ ຈະມີພິກເມັດໃຫຍ່ ແລ້ວກໍມີພິກຂີ້ໜູເມັດນ້ອຍໆ ກັບນີ້ແຫຼະ ທີ່ວ່າໂຄດເຜັດ ກໍຈະຕຳທຸກຄົນຈ້າ ຕຳຂີງ ຕຳຂີງກະທຽມ. ເວລາຕຳກໍລະວັງຕາແດ່ເດີທຸກຄົນ ເດັ່ນເຂົ້າຕາເດ້. <coughs> ຈ້າທຸກຄົນ ປະມານນີ້ເນາະ. ໂອເຄຈ້າ ຕຳໄດ້ແລ້ວກໍຈະພັກໃສ່ຖ້ວຍໄວ້ນະທຸກຄົນຈ້າ ພັກໃສ່ຖ້ວຍໄວ້ເດີ. ມີໃຜເຄີຍກິນບໍ່ເນາະແບບນີ້ທຸກຄົນ? ຖ້າຈະໄປທາງຝັ່ງປະເທດລາວກໍໜ້າຈະເຄີຍກິນເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເປັນອາຫານຂຶ້ນຊື່ຂອງປະເທດລາວເນາະ.
จ้ะ พักไว้เด้อจ้ะทุกคน ปะไว้แล้ว เฮาก็จะไปเอาผักไปลวกเลยจ้ะทุกคน ลวกผักเนาะ หรือว่าไปต้มผักนั่นเองเนาะจ้ะทุกคนจ้า โอเคเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย โอเคทุกคนจ้า น้ำเฮาก็ฟดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะลวก เอาผักเฮาลงไปลวกเลย มีกะหล่ำ กะหล่ำเด้อจ้ะ จะลวกกะหล่ำ ตามด้วย ตามไปนำผักบุ้งนะจ๊ะทุกคนจ้า ผักบุ้ง ผักบุ้ง ใผมักผักหลายๆ เด้อทุกคน ก็จะผักหลายๆ เลย อาหารมื้อนี้จะเป็นมังสวิรัติ มีแต่ผักจ้ะ แต่ว่าทางฝั่งประเทศลาวเขาเจ้าก็กินคู่กับปิ้งปลา หรือว่าอันนั้น 30 กีบนะจ๊ะ แล้วก็มีต้นหอมด้วยทุกคน ต้นหอม คนเขาเจ้าสิกินคู่กับปลานิลเผานะแม่จ้าทุกคนจ้า ปลานิลเผา หรือว่าอันนั้น มีเนื้อลวกนะจ๊ะทุกคน จะลวกเนื้อใส่ ลวกซี้นใส่นะจ๊ะ และส่วนที่หอมป้อมเฮา ใผมักลวกก็ลวกได้จ้ะ แต่ว่าป้อมบ่มักลวกเด้อจ้ะทุกคนจ้า เฮากินแบบสดจ้ะ ผักหอมป้อมกินสด มีแต่ผักหอม มีผักบุ้ง แล้วก็ผักบุ้ง ผักกาด กะหล่ำ แล้วก็ต้นหอมนะจ๊ะที่ว่าลวก อันนี้ก็บ่ลวกนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอเคจ้า รอผัก ให้ผักสุกนิดนึงนะจ๊ะทุกคนจ้า เรียบร้อยเด้อพี่น้อง นี่จ้า เฮาจะกินผักลวกเฮาก็เรียบร้อยเนาะ แล้วเฮาก็จะมาปรุงน้ำนั่นเลยจ้า นี่เลย เฮาก็สิเอาพริกขิงกระเทียมที่เฮาตำไว้นะจ๊ะ ใผมักเผ็ดหลายก็ใส่เด้อ ลงไปจ้า น้ำตาล มันจะออกเปรี้ยวหวานนะทุกคนจ้า แล้วแต่ผู้มักจ้ะ แล้วก็ผงนัว ใผมักก็ใส่เด้อ บักนาว แล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกเด้อจ้ะ. ໃຜມັກກໍໃສ່ລະ ໃຜມັກເຄັມມັກນົວມັກຫຍັງກໍໃສ່ເອງເດີທຸກຄົນຈ້າ. ຮຽບຮ້ອຍ เราจะเติมน้ำปลานิดนึงนะจ๊ะ น้ำปลานะคะทุกคนจ๋า น้ำปลา ใส่น้ำปลาไป 1 ช้อนนะคะ น้ำปลาไป 1 ບ່ວງนะทุกคน ຄົນເລີຍຈ້ະ. ແລະເຮົາກໍຈະໃສ່ນ້ຳຕົ້ມສຸກ ຫຼືນ້ຳທີ່ເຮົາລວກຜັກນັ້ນໃສ່ກໍໄດ້ທຸກຄົນຈ້າ. ນ້ຳທີ່ເຮົາຕົ້ມຜັກເຮົາແຕ່ກີ້ນະ ໃສ່ໄປເລີຍຈ້ະ. ນີ້ນະຈ້ະ ໜ້າຕາກໍຊິປະມານນີ້ ສີສັນເນາະທຸກຄົນຈ້າ. ຊີມໄປເລີຍຈ້ະ ຊີມລົດຕາມຊອບຈ້ະ. ແຊບ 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 ແຊບຂະໜາດ. ໃສ່ໝາກນາວໄປນິດນະຈ້ະ ຮຽບຮ້ອຍຈ້ະ. ເຮົາກໍຈະເອົາຜັກເຮົາໃສ່ແບບນີ້ເລີຍທຸກຄົນຈ້ະ. ມີໃຜເຄີຍກິນບໍ່ນໍ? ໃສ່ຜັກເຄື່ອງຄຽງເຮົາແບບນີ້ເດີທຸກຄົນ. ມີໃຜມັກກິນ ມັກແບບໃດກໍຕາມໃຈຊອບເດີທຸກຄົນຈ້າ. กินตามที่คุณชอบ ชอบตามที่คุณกินนะจ๊ะ นะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ແລ້ວກໍເຮົາໃສ່ຫອມປ້ອມໄປເດີທຸກຄົນ. ມັກກໍໃສ່ ບໍ່ມັກກໍບໍ່ໃສ່ເດີຈ້າ. ປະມານນີ້ນະจ๊ะ ນະจ๊ะ. ກໍເທລົງເລີຍ ເທນ້ຳທີ່ເຮົາປຸງລົງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ພິກທັງນັ້ນເລີຍ ພິກຈ້ະ ພິກ ພິກຂີງນະจ๊ะ. ນີ້ເດີຈ້ະພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້ນະจ๊ะ. ກໍຈະໄດ້ໜ້າຕາອອກມາປະມານນີ້ ແຊບສຸດໆເດີຈ້ະ. ຂໍບອກວ່າລອງເລີຍຈ້ະທຸກຄົນ ແຊບອີ່ຫຼີ ແຊບເລີຍຈ້ະ. ໂອເຄເດີຈ້ະທຸກຄົນ ຂໍໂຕໄປໝ່ຳແປັບນະจ๊ະ. ໜ້າຕາສີສັນກໍປະມານນີ້ທຸກຄົນ. ໂອເຄ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບນີ້ເດີຈ້າ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ກັນແດ່ເດີຈ້າ ເພື່ອຈະບໍ່ໄດ້ພາດຄລິບຕໍ່ໄປຂອງເຮົານະຈ້າທຸກຄົນຈ້າ.
ตามเบิ่งต่อไปว่าคลิปหน้าเฮาจะเฮ็ดหยังเนาะคนจ้า อาจจะมีของหวานมาให้ทุกคนนะจ๊ะ คลิปหน้าเนาะ โอเคจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย หิว บ๊ายบาย.